สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในเทศกาลตรุษจีนนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันว่าอาจารย์จีนเทคโนชนเนี่ยเรียนจบจากไหนมาบ้างนะครับ เราไปเริ่มกันที่คนแรกได้เลยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พัฒน์นะคะ ก็จบปริญญาตรีนะคะ สาขาภาษาอังกฤษนะคะ มหาวิทยาลัยศรีปทุมชลบุรี แล้วก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะคะ ก็จบจากราชภัฏราชนครินทร์และระดับสุดท้ายก็คือระดับปริญญาโทนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยกุ้ยโจวสาขาการสอนภาษาจีน แล้วก็สอบผ่าน เอช เค ระดับ หก เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะไปดูคนที่สองกันนะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ
大家好，我叫刘畅，我来自中国，呃，毕业于安阳师范学院，现在在春武里科技职业学院做中文老师。呃，Hello everybody, my name is Liu Chang. Uh, I come from China. I uh, graduate from uh, Anyang Normal University. Uh, now I teach Chinese in Chongli Technological College. Thank you.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์โมเมนะคะ ก็จบมาจากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกภาษาจีนค่ะ ก็เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ แล้วก็มีโอกาสไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศจีนเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ ที่เวินโจวต้าเสีย มหาวิทยาลัยเวินโจวค่ะ เดี๋ยวท่านต่อไปไปดูกันดีกว่าว่าเป็นใคร
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์วิลาวันเตยสิงห์นะคะ จบเอกภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สอนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา สี่สิบ ปีแล้ว มีความชำนาญในการสอนภาษาอังกฤษ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ มาช่วยสอนวิชาภาษาจีน สอนภาษาจีนมาปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ แล้วก็สอบได้ วัดความรู้พื้นฐานระดับ เอช เอช เค สี่ ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว การสอนภาษาจีนเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งในฐานะที่เราเป็นลูกจีนนะคะ ได้ถ่ายทอดความรู้ภาษาจีนให้เยอะแยะ โดยเฉพาะที่เทคโนชน อย่าลืมมาเรียนภาษาจีนที่เทคโนชนกันนะคะ
ผมหวังเหล่าชื่อนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ภาคตะวันออกสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ ก็คณะภาษาและวัฒนธรรมจีน สาขาการสอน ภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาติครับ
และในลำดับสุดท้ายนะครับจะได้พับกบแห่พบกับนะฮะตัวผมเองนะฮะอาจารย์ปิงปองนะครับจบจากมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ภาคตะวันออกสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับสาขาการสอนภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาตินะครับก็จบมาเกียรตินิยมนะฮะขออนุญาตโมนิดนึงนะครับสอบผ่าน เอช เค หกนะครับปัจจุบันกำลังเรียนปริญญาโทนะครับสาขาการสอนภาษาจีนอยู่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับขอบคุณท่านเกียรติผู้มีแก่แห่แขกผู้มีเกียรติทุกๆคนที่รับชมนะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากคำอวยพรดีๆนะครับในช่วงของ ซี ที ซี Cafe นะครับไปถึงคนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับด้วยสโลแกนที่ว่า
โชคดีมีชัย
臭柴米窝。
เฮ้ ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ
恭喜发财
新春快乐！
祝大家恭呃新年快乐，万事如意。
恭恭喜发财，万事如意，猪年大吉。
เย้。